นี่เป็นเสียงเครื่อง 1.9นะครับดู
สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู โตโยต้า ไทเกอร์ รถกระบะตอนเดียวปี 45 คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2L นะครับ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ รถสภาพสวยเดิมครับ สีสวยบางๆครับ อาจจะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามอายุตามการใช้งาน เครื่องยนต์ยังแน่นครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ไม่มีไอน้ำมันเครื่องน้ำไม่ดัน พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดาครับ คานหน้าเป็นคานหน้าตัวเดิมนะครับ รถไม่เคยชนหนักมาก่อน ภายในสวยสะอาดครับ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีพร้อมฟัง ระบบไฟติดครบนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เอกสารชุดโอนครบ สามารถเอาไปโอนลอยได้นะครับ ก็มียางดีทั้ง 4 เส้นนะครับ ช่วงล่างแน่นๆครับ ราคาเปิดขายที่ 115,000 บาท ราคาต่อรองกันได้นะครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างคลิปครับ ขอบคุณครับ